ลักษณะเหมือนเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเผาฟางข้าวในนาข้าวลามมาเรื่อยๆจนถึงบ้านยกคลิปขึ้นมาถ่ายสักพักหนึ่งโอ้โหมาที่บ้านต่อเลยครับคุณผู้ชมดูคลิปนี้ฮะ
จะถึงไหมพ่อถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ระวังมันบินมานะถึงบ้านนี่เป็นนรกเลยนะทะเลเพลิงเลยนะ ดู เผานาค่ะติดบ้าน อันนี้คือติดบ้านมองอะไรไม่เห็น ดูเอา ถ่ายวิดีโอนี่คือถ้าบ้านไฟไหม้นี่ โฮ้ยโฮ้ยโฮ้ยเร็ว เร็ว โฮ้ยพ่อเร็วเข้า โฮ้ยหายแล้วทะเลเพลิงเลยนะมึง โอ้ยน้ำมีที่ไหนแล้ว
โอ้โห มันลามมาเร็วมากเลยนะครับ จากตอนแรกที่คิดว่าเอ้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเผานาข้างบ้านเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยควันมาสักพักแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับ มันลามเข้ามาที่บ้านเลย
ระวังมันบินมานะ
สุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าเรียกดับเพลิงเรียกดับเพลิง แล้วก็ขนข้าวขนของทุกอย่างที่มีค่าเนี่ยออกโดยเร็วที่สุดนะครับ เจ้าของบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ มันเกิดจากไฟเนี่ยลุกลามจากทุ่งนาเข้ามาใกล้บ้าน แล้วก็พยายามเอาถังน้ำเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้สายยางฉีดสกัดไม่ให้ไฟเนี่ยมันลามเข้ามาใกล้บ้าน แต่สุดท้ายไม่สามารถสกัดเอาไว้ได้นะครับ รีบถอยรถกระบะที่จอดอยู่ในบ้านเนี่ยออกไปไว้ด้านนอก เข็นกรงน้องหมาน้องแมวออกไปไว้นอกบ้านเพื่อความปลอดภัยครับ แล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ผ่านไปมาบอกช่วยแจ้งรถดับเพลิงหน่อย สุดท้ายเปลวเพลิงเนี่ยโหมลุกไหม้บ้านทั้งหลังอย่างรวดเร็ว ทั้งทรัพย์สินจำนวนมากถูกไฟไหม้วอดคากองเพลิงนะครับ ที่เกิดเหตุมันเป็นบ้านเช่าครับชั้นเดียวพบว่าไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ก็ระดมฉีดน้ำควบคุมเพลิง ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง โอ้โห เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ เพลิงก็สงบลงนะครับ แต่บ้านพร้อมกับทรัพย์สินเนี่ยถูกไหม้เสียหายทั้งหมด บริเวณทุ่งนาหลังบ้านไปดูแล้วนะครับ มีร่องรอยไฟไหม้ฟางจากที่นา แล้วก็ลามมาที่บ้านต่อ เหตุเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับที่ตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าของบ้านที่ถูกเพลิงไหม้เนี่ยบอกแบบนี้ มาเช่าบ้านหลังนี้เปิดเป็นร้านรับซื้อของเก่า แล้วก็ภรรยาเนี่ยทำขนมขายส่งเช่าอยู่หลายปี ไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้มาก่อนนะครับ ตอนเกิดเหตุทำงานอยู่โอ้กลิ่นเหม็นมาจากหลังบ้าน พอไปดูปุ๊บเห็นไฟกำลังลุกไหม้มาจากทุ่งนาหลังบ้าน แล้วก็ลามไหม้กอกล้วยต่อ จากนั้นลามเข้าบ้านอย่างรวดเร็วครับ ตะโกนบอกสามีให้เอาสายยางฉีดน้ำแต่ไม่สามารถดับไฟได้ไฟมันลุกรุนแรงก็สุดท้ายพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดหลังเพลิงสงบลงครับก็ช่วยกันค้นหาทรัพย์สินเบื้องต้นตอนนี้เหลือหลวงปู่ทวดที่บูชา1องค์ตู้แช่3ตู้แอร์2เครื่องเครื่องซักผ้าอีก4เครื่องมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็เงินสดอีก 50,000 บาทมีแหวนเพชรด้วยราคา 200,000 กว่าบาท3วงทองรูปพรรณน้ำหนัก2บาทที่เอ่ยมาเนี่ยถูกไฟไหม้หมดเลยครับโอ้โหไปเยอะเลยฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยนะครับ
คือตอนไฟไหม้ทีแรกเราก็พยายามดับถูกไหมมัน
ใช้แฟนออกไปช่วยดับ แต่ลมมันแรง
ครับตอนนั้นเราใช้อะไรดับอะครับ แล้ว
สายยางน้ำนี่แหละเพราะว่ามันจะคว้าอะไรได้อะตอนนั้นอะ
สายยางเล็กสายยางเล็กๆเนี่ยเหรอ อืม
แล้วในบ้านใครจะไปตุนน้ำอะไรไปเยอะพี่
เปิดก๊อกเอาสายยางฉีด
ใช่
แต่มันเอาไม่อยู่ใช่ไหมฮะ
มันจะอยู่ยังไงอะมันแบบลมแรงแบบโหมมา
แล้วก็วิ่ง
เนี่ยแล้วการที่เผาที่นาอะไรแบบนี้มันมีความผิดนะครับมีความผิดตามกฎหมายคือเดี๋ยวตอนนี้เจ้าของบ้านบอกเดี๋ยวจะคุยกับเจ้าของนาก่อนจะตกลงกันยังไงซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดคุณผู้ชมครับช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้เสียหายที่ถูกไฟไหม้บ้านตนเองก็บอกนะครับหลังเกิดเหตุเจ้าของนาซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเช่าด้วยนำข้าวสารมาให้ครึ่งกระสอบแล้วก็มอบเงินให้
ใช่
10,000 บาทบอกว่าเดี๋ยวจะให้เอาไว้ใช้จ่ายแล้วก็บอกว่าหนูขอโทษด้วยนะส่วนการชดใช้ค่าเสียหายอื่นๆนะครับยังไม่ได้มีการพูดคุยกันวันนี้พนักงานสอบสวนจะนัดให้ตนเองเนี่ยไปสอบสวนเพิ่มเติมรวบรวมหลักฐานในการดำเนินคดีเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าของบ้านเช่าได้ให้ตนกับครอบครัวเนี่ยไปนอนในบ้านชั่วคราวหลังจากนี้ก็คงต้องหาที่นอนอื่นก่อนนะครับก่อนเกิดเหตุ ผัวของเธอเห็นคนเผาเนี่ยฮะมือเผาเนี่ยเดินมาบอกแล้วมาเดินไปเดินมาก็เลยตะโกนบอกอย่าเผาอย่าเผาซึ่งคนเผาบอกว่าไม่เป็นไร จากนั้นก็จุดต่อเผาต่อสุดท้ายมันเกิดเรื่องนี่ไง
เออไม่ฟัง อืม
โอ้โหหมดตัวเลยนะครับไม่เหลืออะไรแล้วครับไม่รู้จะปรึกษาใครกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยอยากให้คนก่อเหตุออกมารับผิดชอบทรัพย์สินเครื่องมือทำมาหากินต่างๆก็ถูกเพลิงไหม้เผาไปหมดเลยครับ
ค่ะ อืม
ไหม้ทีหมดตัวนะ
ใช่แล้วมันลามเร็วนะเหตุการณ์นี้
ใช่ครับ